มิยาโมโตะ มูซาชิ ตำนานนักดาบชายที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่น มูซาชิ มิยาโมโตะ เป็นนักดาบและนักปราชญ์ชาวญี่ปุ่น เกิดในปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ เขาเริ่มฝึกศิลปะการต่อสู้ ตั้งแต่อายุยังน้อย และได้รับชัยชนะในการประลองดาบครั้งแรก เมื่ออายุเพียงแค่ สิบสาม ปี มูซาชิ เป็นที่รู้จักในฐานะนักดาบที่เก่งที่สุดในญี่ปุ่น ด้วยการชนะการประลองดาบถึง หกสิบเอ็ด ครั้ง โดยไม่แพ้ใครติดต่อกัน นอกจากนี้เขายังเป็นผู้ก่อตั้งศิลปะการต่อสู้ที่เรียกว่านิโตริวหรือการใช้เพลงดาบคู่ และมีชื่อเสียงจากการประลองดาบกับซาสกิ โคจิโร่ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ถูกเล่าขานมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากในฐานะนักดาบ มูซาชิยังเป็นนักปราชญ์และนักเขียน โดยผลงานที่สำคัญที่สุดของเขาคือหนังสือคัมภีร์ห้าแหวนที่สอนเทคนิคในการต่อสู้และกลยุทธ์ทางทหาร มรดกของมูซาชิยังคงมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ซึ่งเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่นักดาบที่เก่งที่สุด แต่ยังเป็นตำนานที่ทิ้งร่องรอยไว้ในประวัติศาสตร์ศิลปะการต่อสู้และวัฒนธรรมของโลก